สวัสดีครับพบกับปุ้มปุ้ยฟรีสไตล์ครับ วันนี้เราจะไป วัดพระธาตุวาโยนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลข สามสี่สี่บ้านบึงแกลงนะครับ หลักกิโลเมตรที่ห้าสิบหก จะพาไปทางลัดครับ <laughs> ลัดตาม จี พี เอส ครับ ไปพระธาตุวาโยหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ จึ๊บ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  ไม่ไปอยู่เทินไกลนะครับเราย้อนสอนไปเลยครับ ย้อนสอนไปนิดนึง ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยเข้าซอยนี้ครับ เป็นอำเภอหนองใหญ่นะครับ
ขับต่อไปอีกห้ากิโลเมตร
ไปตาม จี พี เอส เลยนะครับ จี พี เอส บอกทางลัดครับ หนองใหญ่ไปบ่อทองนะครับ ทางค่อนข้างเปลี่ยวนะครับ ตามทางเรื่อยๆเลยครับ จะไป สักการะไปไหว้หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ที่วัดวาโย อำเภอสนามชัยเขตครับ จังหวัด ฉะเชิงเทรา ไปตอนนี้เวลาสามทุ่มนะครับ เนี่ย <laughs> ทางเปลี่ยวครับ ผมมีรถสวนมาเลยพี่น้อง มาเจอแยกนี้เราเลี้ยวขวานะครับ ไปกันครับไปเรื่อยครับไปเรื่อย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
ถนนหมายเลขสามสองสี่ห้านะครับ อีกสี่สิบเอ็ดกิโลเมตร ถึงสนามชัยเขต ไปกันเรื่อยๆครับ นี่นะครับใครที่ไม่อยากมาทางลัด ก็ไปแยกหนองเสือช้างได้เลยนะครับ ตามป้ายอำเภอบ่อทองเลย เรื่อยๆครับ เส้นนี้จะมีเขาอยู่ ลูกหนึ่งครับ ขึ้นเขา นิดหนึ่ง ก่อนเข้าอำเภอบ่อทองนะครับ เนี่ยขึ้นเขาเลยครับ ค่อยขึ้นไปนะครับ นะครับเบิกเลยครับ รถสวนมาครับรถบรรทุกสวนมา
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสองสี่ห้าอีกสี่สิบเจ็ดกิโลเมตร
อ่า ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ป้ายโปรดระวังช้างป่านะครับ ขนเขามาแล้วครับ มันเป็นทางหลวงชนบทนี่นะครับ ใครที่มาจากระยองจาก แหลมฉบังสัตหีบ ก็วิ่งเส้นสาม สามหนึ่งนะครับ จากเกาะโพไป นู่นนะครับ วิ่งเส้นนู้นจะวิ่งสะดวกกว่านะครับ ฝนลิ่นเหรอเรียบาทนี่ ฝนจะว่าห้ามบ่พี่น้อง ไฟก็บ่แจ้ง เฮ้ย บ่คือรถใหม่เขาแล้ว ค่อยไปครับ ไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับเราจะมาทะลุมาโผล่ที่อำเภอบ่อทองนะครับ สี่แยกนี้เราตรงไปเลยนะครับ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตรงไปครับตรงไป น่าจะอีกสามสิบกิโลนี่นะครับ จากบ่อทองไป โอ้ยฝนลิ้นเหรอ ฝนห่ำเหรอพี่น้องเลย ไปเรื่อยนะครับ ทางมันก็ดีครับเส้นนี้ ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ โอ้ อ่ะค่อยไปครับ ครับ นี่ครับแยกบ่อทองครับ เมื่อกี้พูดผิดนะครับแยกที่ผ่านมา <laughs> หลงหลง นี่ครับตัวบ่อทองนะครับ มืดพี่น้อง มืดหูมืดตา ลงขีดลงแดดนี่เนาะ อย่ายังกระสร้างเราตรงมาอย่างเดียวครับ ตรงมาอย่างเดียวครับ บรรยากาศ ไม่ได้อ่านป้ายตอนแรกว่าแยกบ่อทองแยกที่แรก <laughs> ที่ไหนได้มาแยกเมื่อกี้นี่ แยกนั้นแล้วก็ตรงมาอย่างเดียวนะครับถ้ามาเส้นนี้ แวะปั๊มก่อนดีกว่าครับ แวะปั๊มก่อนนะครับทำ ธุระส่วนตัวก่อน ใกล้ถึงนี่แหละ อีกบ่ไกลหรอกพี่น้อง ปั๊มเปิดใหม่วะ
สามสิบ
ฮะ
อีกสามสิบ เอไปซื้อน้ำแข็งมาใส่กันดีกว่า
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
อืม
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ จอดซื้อ น้ำซื้ออะไรก่อนนะครับ พักก่อนแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับถึงแยกปกฟ้า ตรงไปเหมือนเดิมนะครับ แยกปกฟ้าปกฟ้า ไปกันครับไปอีกไปอีก ยี่สิบกิโลครับ ยี่สิบกว่ากิโล ตามป้ายสนามชัยเขตเลยนะครับ อืม เหลือสิบกิโลนะครับสิบกิโล อืม ช่วงนี้ก็ หลายสถานที่เปิด แหล่งท่องเที่ยว หลายจังหวัด ที่ลพบุรีก็มีเขาวงพระจันทร์ จันทบุรีก็เขาคิชกูฏ ทางอะไรอีก บึงกาฬเหรออะไร ใช่จังหวัดแน่ๆพี่น้องหลาย หลายแหล่ง แล้วแต่คนจะไปครับ ก็อยากไปทุกที่ครับ ทุนทรัพย์ไม่เพียงพอ โอ้ หากอะไร ถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปเห็น ทุกที่นะครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ เราหาทำบุญไปสวัสดิ์พี่น้อง ทำนาคาทำอย่าง ทำพระเด่นบ่ ไม่หลาย ขวานะครับ มาเจอ ทางแยกตัวที ไป เลี้ยวขวาประมาณกิโลกว่าๆครับ เรามาเลี้ยวขวาอีกตรงนี้ ห่างเข้าวัดเลยนะครับ ที่ป้ายใหญ่ อ่ะที่ห้องละบัน เขาเปิดเขาบนอ เขาได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันครับวันนี้ เออ ก็มีคนมาอยู่นะครับ มาละครับ น่าจะเข้าได้นะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
อึบอึบอึบโอ้ มาหอดมาถึงกันเด้อบัดนี้ พอปลดหนีเอ้ย เอาไปเลย นี่ครับลานจอดรถนะครับ หาที่จอดแล้วเราค่อยเดินไป
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
อึบอึบ นี่ขนาดบริเวณลานจอดรถเด้อนี่ ปุ่นเจดีย์เพิ่นปุ่น เอานี่บ่ครับ นะ เอาครับ นี่นะครับ นี่เป็นเจดีย์ ผู้คนก็มาเยอะอยู่นะครับ โอเคครับ มาถึงนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบริเวณภายในวัดนะครับ